สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เนื้อหาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องฮิสโตแกรมนะครับ ก็ หลังจากที่เราเรียนการนำเสนอข้อมูลนะสถิตินะครับ มีที่เราเรียนไปแล้วก็จะเป็นการนำเสนอแผนภูมิแบบจุดนะครับ ที่เราพลอตกราฟในคอมพิวเตอร์ไปนะครับ โปรแกรม GeoGebra นะครับ แล้วก็ มาเป็นการนำเสนอแบบกิ่งก้านใบนะครับ แล้วก็มา เรื่องที่สามนะครับเป็นฮิสโตแกรมเพื่อไม่เสียเวลามาดูกันเลยนะครับ หยิบใบงานของคุณขึ้นมานะครับ แล้วมาทำไปพร้อมกับคุณครูเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะก่อนที่จะไปทำเป็นฮิสโตแกรมได้ ต้องบอกก่อนว่าฮิสโตแกรมถ้าจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายก็เป็นเหมือนกับ แผนภูมิแท่งนะนะครับ ที่ที่เราเข้าใจนะครับ แต่มันต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ ซึ่งก่อนการจะสร้างฮิสโตแกรมนะครับ เราต้องมาสร้างตารางแจกแจงความถี่ ซึ่งอย่างเช่นตัวเนี้ยเป็นคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ที่ เป็น คนเนี่ยถ้าดูจากตารางนะครับ คนที่ได้คะแนน สิบถึงสิบเก้านะจะมีอยู่ สิบห้า คนอย่างเงี้ย ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า จะมีอยู่ สิบแปด คนอย่างเงี้ย สามสิบถึงสามสิบเก้า มี ยี่สิบห้า คน สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด คน ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า มี สิบเอ็ด คน นี่คือ ข้อมูลที่เรามีแล้วให้เราสร้างเป็นแผนภูมิแท่งหรือฮิสโตแกรมเนี่ยนะ ในกราฟในตารางเส้นตารางตรงนี้นะครับ เพื่อการนำเสนอข้อมูลที่ง่ายและนำไปใช้ ซึ่งข้อ ข้อความรู้นี้นะครับ เราสามารถนำไปต่อยอดได้ในการนำเสนองานเพื่อนักเรียนไปทำงานในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะครับ การนำเสนองานเราจะนำเสนองานยังไง ให้ผู้ฟังหรือให้เจ้านายของเรา หรือใครก็ตามลูกค้าของเราเข้าใจเรา ง่ายขึ้น เราก็อาจจะมีข้อมูลชุดนี้มา แล้วเรานำเสนอเป็น ฮิสโตแกรมนะครับอ่ะก่อนอื่นมาเริ่มกันเลย ก่อนจะไปทำฮิสโตแกรมต้องทำขอบบนขอบล่างก่อน ขอบบนขอบล่างสำคัญยังไงสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรา รู้ว่าเราจะกะระยะความกว้างความสูงของ แกน x แกน y ยังไงนะครับ ซึ่ง ซึ่งการหาขอบบนขอบล่าง นะ มีทั้งแบบง่ายและแบบยาก เอามาดูแบบยากก่อนนะครับ ถ้าจะหาขอบบนแบบยากนะครับ เราก็ นำ ค่าสูงสุดของขอบบนนะครับ และก็ค่า ที่เป็นไปได้นะครับ ที่อยู่ติดถัดไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้คือ สิบเก้า ใช่ไหมครับ ขอบบนคือ สิบเก้า ถัดจาก สิบเก้า ก็คือ ยี่สิบ นำสองค่านี้มาบวกกันแล้วหารด้วยสองนะครับ สิบเก้า บวก ยี่สิบ เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน ก็จะเป็น สามสิบเก้า หารสอง ใช่ไหมครับ ซึ่ง สามสิบเก้า หารสอง เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ครับ ตัดแบบ ครึ่งหนึ่งก็ได้ ครึ่งของ สามสิบเก้า หรือว่า เราจะตั้งหารไป แบบหารสั้นก็ได้นะครับ อันนี้เป็น สิบเก้าจุดห้า นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นขอบบนเราก็จะได้เป็น สิบเก้าจุดห้า นะครับ สิบเก้าจุดห้า อ๋อ น่าจะทำขอบล่างก่อนเนาะ ต่อไปทำขอบล่างนะครับ ขอบล่างก็เหมือนกัน ก็เอาขอบล่างก็คือ ค่าขอบล่างที่เป็นไปได้ก็คือ สิบ นะครับ แล้วก็ขอบล่างถัดไปก็คือ เก้า มาบวกกันแล้วหารด้วยสอง ก็จะเป็น เก้า บวก สิบ หารสอง ก็จะเป็น สิบเก้า หารสอง สอง อะไรได้ สิบเก้า สอง เก้า เป็น สิบแปด ใส่จุด ได้หนึ่งเติมศูนย์นะครับ เติมศูนย์ เป็น สิบ สอง อะไรได้ สิบ สอง ห้า เป็น สิบ ก็จะเป็น เก้าจุดห้า อย่างเงี้ย ซึ่งนี่คือแบบยากนะครับ ขอบล่างก็จะเป็น เก้าจุดห้า คุณครูมี ข้อสังเกตง่ายๆ เป็นทริคเลยนะ ทริค ที่จดไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไปคำนวณแบบเนี้ย เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบ ตายตัวนะนะ ว่าเห็นไหม ตัวนี้ สิบ ใช่ไหมครับ ขอบล่างก็จะเป็น เก้าจุดห้า ตัวนี้สูงสุด สิบเก้า ขอบบนก็จะเป็น สิบเก้าจุดห้า ซึ่งมันมีเทคนิคลัดแล้วนำไปใช้ได้จริงเลยนะครับ ที่เรียกว่าทริคก็คือว่าถ้าขอบบนเนี่ย ให้เราบวกเพิ่ม กรณีที่เป็นจำนวนเต็มนะ ต้องต้องดูก่อน เดี๋ยวมันจะมีกรณีที่เป็นทศนิยมอยู่ อย่าเพิ่งพูดถึง กรณีที่เป็นจำนวนเต็ม ถ้าเป็นขอบบนให้เราบวกด้วย ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าเป็นขอบล่าง ให้เรา ลบด้วย ศูนย์จุดห้า ซึ่งมันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ คำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือว่าอย่างเช่นข้อนี้นะ ขอบล่างก่อนเนาะ ขอบล่างลบ ศูนย์จุดห้า ก็จะเหลืออะไรครับ ยี่สิบ ลบ ศูนย์จุดห้า ก็จะเหลือ สิบเก้าจุดห้า ส่วนขอบบน <coughs> ยี่สิบเก้า บวก ศูนย์จุดห้า ก็จะเป็น ยี่สิบเก้า จุด ห้า อย่างนี้นะครับ อันนี้ยิ่งง่ายเลยทีเนี้ย หลับตาเติมยังได้เลยนะครับ ก็เป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า เป็น สามสิบเก้าจุดห้า ใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็น สามสิบเก้าจุดห้า ถึง สี่สิบเก้าจุดห้า และอันนี้ เท่าไหร่ครับ สี่สิบเก้าจุดห้า ไปจนถึง ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับ แค่นี้เสร็จแล้ว นี่คือทำขอบบนขอบล่าง แล้วต่อไปเราก็จะมาทำ อ่า ฮิสโตแกรมกันต่อครับ ก่อนที่เราจะไปสร้าง อ่า ฮิสโตแกรมนะครับ ก็ขออนุญาตให้เรารวมนะครับ พอดีเลยลืมทำ ผลรวมไว้นะครับ จากความถี่เบื้องต้นเนี่ย เพื่อเราจะได้เช็คคำตอบถูกต้องนะครับว่า มี อ่า นักเรียนคือความถี่เนี่ยทั้งหมดกี่คนที่ได้คะแนนต่างๆนะครับ เรารวมลงมาก่อนนะครับ อ่า ห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสามนะครับ สามบวกห้าเป็นแปด เป็นเก้า เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดสองใช่ไหมครับเนี่ย รอยขีดมีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะมี เก้าสิบคนนะครับ เขียนเพิ่มไว้ด้วยนะครับช่องนี้ <coughs> ต่อไป พอจะมาทำเป็น อ่า ฮิสโตแกรมนะครับ เราจะใช้ขอบบนขอบล่างมาทำยังไงนะครับ ก็ขอบล่างเนี่ยเราจะมาสร้างจุดบนแกนนอนก็คือแกน x นะครับ งั้นทำแกนนอนก่อน นะครับ ทาบลงไปเอาประมาณสักแบบ ต่ำๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ บนตารางกราฟเลยนะครับ ยาวเลยนะครับ นี่คือแกน x ส่วนแกน y นะครับ แกน y หรือแกนตั้งนั่นเราจะใช้ความถี่ของ อ่า คะแนนนะครับ ความถี่ เอาไหนนะ เอาเอาง่ายๆนะ ขอบบนขอบล่างช่องนี้เราจะมาใส่ในแกน x ส่วนความถี่เนี่ยเราจะมาใส่ในแกน y นะครับ ตอนนี้เราทำแกน x แกน y รอไว้ก่อนนะครับ <coughs> ซึ่ง สังเกตว่า ขอบล่างตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คืออ่า เท่าไหร่นะครับ เก้าจุดห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาใส่เลย นะครับ เส้นแรกเราเลย อันนี้แบบง่ายเลยนะครับ เนี่ย เส้นแรกคือ เก้าจุดห้า เนี่ย จุดนี้นะ ผมให้จุดนี้เป็น อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น อ่า ซึ่งจากศูนย์มาค่าแรกมันเป็น เก้าจุดห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ เพิ่มไปทีละสิบ เพิ่มไปทีละสิบ เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เพื่อให้ให้มันง่ายนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราทำรอยหยัก เดี๋ยวจะอธิบายรอยหยักเพิ่มนะครับว่าหมายความว่ายังไงตรงนี้ เพราะว่ามันตรงรอยหยักตรงนี้คือรอยพับว่า จากศูนย์แล้วมันไม่เริ่มที่หนึ่ง สอง สามไงมันศูนย์แล้วมันกระโดดไป เก้าจุดห้า เลยนะครับแต่ตรงนี้เป็น เก้าจุดห้า เอามาใส่นะครับนี่คือขอบล่างของชั้นแรกนะครับ เว้นไว้สักสองเพื่อแท่งมันจะได้สวยๆนะครับ ขอบบนของชั้นแรกก็คือ สิบเก้าจุดห้า สังเกตว่าขอบบนกับของชั้นแรกกับขอบล่างของชั้นที่สอง ดูนะขอบบนของชั้นแรกกับขอบล่างของชั้นที่สองจะมีค่าเท่ากันคือ สิบเก้าจุดห้า เพราะว่ามันจะใช้เส้นร่วมกันนะครับเราก็เขียนแค่เนี่ย สิบเก้าจุดห้า เป็นขอบบนของชั้นแรกและเป็นขอบล่างของชั้นที่สอง นะครับ ต่อไป ขอบบนของชั้นที่สองนะขอบขอบบนขอบล่างมันเท่ากันแล้วเนาะ นี่ สิบเก้าจุดห้า เท่ากันต่อไป ถัดไปก็คือ ยี่สิบเก้าจุดห้า แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า อ่า ยี่สิบเก้าจุดห้า ช่องมันจะเล็กนิดนึงนะครับ ถัดไป ยี่สิบเก้าจุดห้า เป็นขอบบนของชั้นสองเท่ากันกับขอบล่างของชั้นสามเราก็ไปเขียนขอบบนชั้นสามเลยก็คือ สามสิบเก้าจุดห้า ใส่ลงไปเลยครับ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ ต่อไป อ่านี่เท่ากันอีกแล้วใช่ไหมครับชั้นบน ขอบบนเท่ากับขอบล่างต่อไปก็เขียนขอบบนของชั้นที่สี่นะครับ ก็คือ สี่สิบเก้าจุดห้า แล้วก็สุดท้ายครับขอบบนก็คือ ห้าสิบเก้าจุดห้า อ่า ต่อไป พอมาถึงแกน y นะครับสังเกตว่า ค่าของแกน y เนี่ยน้อยสุดเนี่ยคือความถี่สุดเนี่ยคือ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มากที่สุดคือ ยี่สิบห้า ค่อนข้างจะห่างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจัดสรรพื้นที่ให้ดีๆนะครับอ่ะอย่างเช่นเนี่ย เราอาจจะทำช่องให้มันห่าง เพิ่มขึ้นทีละห้าก็ได้นะครับแต่ว่า ด้วยข้อไอช่องตารางเนี่ยที่มีจำกัดนะจะจะแบ่งเป็นสามช่องเท่ากับห้านะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยตรงเนี้ย เป็นห้าแล้วก็หนึ่ง สอง สาม ห้าแล้วก็ขึ้นไปเป็นสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราเขียน เลยไปอีกให้ถึงสามสิบไว้ก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่ผิดไม่ผิดนะครับแกน x แกน r แกน y นะครับ ทีเนี้ยมาดูค่าแรกความถี่แรกของเรา อันตรภาคชั้นแรกนะครับ ที่มีค่าระหว่าง เก้าจุดห้า ถึง สิบเก้าจุดห้า เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปดูว่า เอ๊ะ สิบห้า อยู่ตรงไหน อ่ะ อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ไปดูว่าขอบล่างมันอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงเนี้ยที่เราเขียนไว้แล้ว ดูนะครับ เก้าจุดห้า อยู่ตรงนี้ สิบห้า อยู่ตรงนี้ อ่า มาร์กไว้ ขีดขึ้นไป นะครับ ขอบล่าง มาที่เส้นขอบบน สิบเก้าจุดห้า นะครับ ก็ลากขึ้นไป อ่า แล้วก็ ตรงเนี้ย เป็นหัวตัดนะครับ อ่า อ่า สามารถแรงเงาเพื่อให้ ดูชัดขึ้นนะครับ ถ้านักเรียนมีสี ไม้นะครับ ก็เอามาระบายได้นะครับ อ่า คุณครูจะใช้แบบนี้ครับ <coughs> นี่อันตรภาคชั้นแรกนะครับ มีค่า สิบห้า ความถี่เป็น สิบห้า เรียบร้อย ต่อไปอันตรภาคชั้นที่สอง ไอ้ที่มี สิบแปด นะครับ ก็จะเยอะกว่าเดิมนิดนึง ใช่ไหมครับ อ่า ที่จริงเรา ก็สเกลมันไม่ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่แล้วเราก็เอาแกะกะเอาเลยนะครับ อ่า สิบแปด ก็จะประมาณ นี้นะ ประมาณนี้ ต่อขึ้นมานิดนึงนะครับ สังเกตว่าขอบล่างของ ขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่สองจะเป็นขอบบนของ อ่า ขอบบนของอันตรภาคชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็คือ สิบเก้าจุดห้า เท่ากันนะครับ มันจะร่วมกันพอดีนะครับ แล้วก็ลากมา มาลากขอบบนนะครับ แล้วก็แรงเงาเลยครับ ถ้าสลับสีก็ได้นะครับ จะได้ดูชัดขึ้นนะครับ ต่อไป อันตรภาคชั้นที่สามนะครับ ก็จะเป็น มีค่าเป็น ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ เราดู เราดูตารางนะครับ ความถี่เป็น ยี่สิบห้า ตรงเนี้ยเราก็มาดูกราฟ อ่า ยี่สิบห้า อยู่จุดนี้นะครับ ลากมาเลยนะครับ เห็นไหม ขอบ ล่างของชั้นที่สามก็จะเป็นขอบบนของชั้นที่สองด้วย มันก็จะร่วมกันนะครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นแท่งที่สามทำไปเลยนะครับ เราทำมือ ไปก่อน เราจะได้เข้าใจพื้นฐานนะครับ พอเราเอาไปใช้คอมพิวเตอร์ช่วยทำนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์เลยผม รู้สึกว่ามันจะทำให้เราแบบเออไม่มีพื้นนะครับ เนี่ยใช้ใช้ทำมือไปก่อนนะครับ อ่ะ ไปอันอันตรภาคชั้นที่สี่ต่อนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเหนือกว่า ยี่สิบ ขึ้นมานิดนึงนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ขอบบนของอันตรภาคชั้นที่สี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะเราดูสเกลด้วยนะครับ ประมาณแต่ข้อดีของการ ใช้คอมพิวเตอร์ก็คือมันจะแบ่งสเกลให้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไปจะให้จะพาทำในคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ให้ให้ทำมือไปก่อนนะครับ โอเคสุดท้ายแล้วอันตรภาคชั้นสุดท้ายความถี่เป็นสิบเอ็ดนะครับความถี่เป็นสิบเอ็ด นะก็เหนือกว่าสิบขึ้นมานิดนึงนะครับ นะถ้านักเรียนแรงเงาแบบ สลับสีก็จะสวยนะพอดีคุณครูไม่มีสีไม้นะ อ่าโอเคเสร็จแล้วครับ การสร้างฮิสโตแกรมเป็นการนำเสนอข้อมูลมันก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับว่าเออคนที่ ในทั้งหมดเก้าสิบคนเนี่ยที่ได้คะแนนเยอะสุดส่วนใหญ่จะไปอยู่ตรงกลางนะครับก็คือได้ประมาณยี่สิบห้าคะแนนนะ เอ้ย มียี่สิบห้าคนเลยที่ได้ช่วงคะแนนเป็น ระหว่าง ยี่สิบเก้าจุดห้า ถึง สามสิบเก้าจุดห้า เนี่ย คนจะมาหนาแน่นช่วงนี้คนที่ได้คะแนนสูงๆเนี่ยก็จะมีน้อยที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ จะได้ อ่านข้อความได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับนี่ก็คือ การสร้างฮิสโตแกรมลองสร้างดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ